สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ชุมชนประวัติศาสตร์ย่านสามเสนชุมชนบ้านญวนค่ะ ที่นี่นะคะ ขายทั้งอาหารสุกและอาหารสด เรียกได้ว่าที่นี่เป็นตลาดนัดแห่งหนึ่ง ที่มีชื่อในย่านสามเสนก็ว่าได้เลยค่ะ ภารกิจที่ใหม่ต้องทำในวันนี้คือ ตามหาความสุขของชุมชนชาวบ้านญวนค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านใจปลากินปลาค่ะ ใหม่ก็จะมาทำภารกิจหาความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณป้าอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วคะ
เอ่อ ถ้านับรวมตั้งแต่เกิดนะคะ ก็ ห้าสิบแปด แล้วค่ะ
แล้วความสุขของการที่คุณป้าอยู่ที่นี่คืออะไรอะคะ
ห้าสิบ ความสุขของที่นี่ สมัยก่อนที่นี่พื้นที่จะโล่งนะคะ แล้วก็จะเป็นกันเอง แล้วก็เพื่อนบ้านจะเยอะนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจะมีสังคมที่ดีมากเลยนะ สังคมที่ดีมาก สมัยก่อนจะโล่งมาก แต่นี้มันก็จะมีตึกขึ้นมาเยอะ ๆ เพราะว่าคนก็เข้ามาอยู่เริ่มเยอะแล้วนะคะ อืม
แล้วมีสถานที่ไหนไหมคะที่เป็นศูนย์รวมชุมชนนะคะ
เมื่อก่อนจะมีบริเวณหน้าโบสถ์ หน้าโบสถ์ก็คือด้านหน้าตรงพระโตนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวของคนในที่นี้นะคะ ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของประจำที่นี่ นะคะ
ขอบคุณมากมากเลยนะคะ
ค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วคะ
ยี่สิบปีแล้วจ้ะ
ยายตั้งแต่ เล็กๆแต่แต่ตั้งแต่ตรงนี้ยังเป็นน้ำ เป็นคลอง
อยู่ตั้งแต่เกิดอะค่ะ
ห้าสิบกว่าปีหกสิบปีค่ะ
อืม
เรียกว่าที่นี่เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยใช่ไหมคะ
เปลี่ยนแปลงเยอะอืม
แล้วความสุขของคุณยายที่ได้อยู่ที่นี่คืออะไรอะคะ
อ้าวเราคนจนก็มีที่ทำกินมันก็อยู่รอดไปวันๆมันก็มีความสุข
ก็อันนี้เป็นบ้านเกิดเรา เราเกิดที่นี่ อาชีพเราก็อยู่ที่นี่ด้วย
คุณลุงทำมาหากินไปวันวันหนึ่ง ก็กลับบ้านแค่นั้นก็มีความสุขดีแล้ว
ที่นี่สงบ
เราไม่รวยเราก็มีความสุขได้เนาะ
อยากทราบว่ามีที่ไหนไหมคะที่เป็นศูนย์รวมของชุมชนนี้
บ้านญวนแล้วก็มีวัดเขมรข้างใน
อ๋อ
วัด
ค่ะ
หน้าโบสถ์นะครับเข้ามาเล่นกันที่หน้าโบสถ์
และที่นี่แหละค่ะก็คือศูนย์รวมชุมชน ที่ทุกคนพูดถึงเมื่อกี้ วัดนี้นะคะ สร้างขึ้นโดยคุณพ่อปีแอร์ค่ะ วัดนี้มีขนาดเล็กมากในสมัยก่อน คุณพ่อปีแอร์เห็นว่ามันมีขนาดเล็ก จึงสร้างวัดนี้ขึ้นมาค่ะ เป็นวัดนาบุญเซนต์ฟรานซิสเซเวียร์อย่างที่เห็นเลยค่ะ หนูน้อยชื่ออะไรคะ
นิสา
น้องนิสาทำไมน้องนิสาถึงมาที่นี่คะ
เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านแล้วก็แม่เป็นคนในชุมชนแต่ก่อนนะคะเสร็จแล้ว ญาติก็อยู่แถวนี้ค่ะ
อ๋อ เรียกว่าเป็นการรวมญาติเลยใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ หลังจากที่ใหม่ได้สัมภาษณ์คนในชุมชนนะคะทุกคนในชุมชนต่างบอกว่าที่นี่แหละค่ะเป็นศูนย์รวมของคนในชุมชน
ครับ อืม
แล้วคำว่าความสุขของคุณพ่อที่คุณพ่อคิดคืออะไรอะคะ
ความสุขก็คือความสุขใจความสบายใจความดูแลความกังวลได้ถ้ามี นะ แล้วก็ มีความรู้สึกว่ามีคนรักเรามีคนชอบเราในเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อมากๆเลยนะคะ
จ้าสวัสดีครับขอบคุณพระอวยพรทุกคนนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้ภารกิจของใหม่ก็เสร็จสิ้นลงแล้วค่ะ สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปจากที่นี่เลย การกลับมาพบกันของคนในชุมชนบ้านญวน เพื่อทำพิธีมิสซาและกลับมาพบครอบครัวของเขาค่ะ เมื่อมองลึกลงไปที่ชุมชนแห่งนี้เป็นมากกว่าคำว่าครอบครัว และเป็นมากกว่าคำว่าชุมชนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ